นายชาคิตบัวปรีหรือว่าชำนาญ ถูกตำรวจชุดสืบสวนนครบาลนำหมายศาลไปจับกุมที่บ้านน็อกดาวน์ไม่มีเลขที่หมู่ที่สิบตำบลเขาคันทรงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีพร้อมทั้งตรวจยึดรถกระบะโตโยต้าสี่ประตูสีเทาที่พานายเอกลักษณ์หรือจ่าเอ็มหลบหนี พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าตำรวจยังติดตามผู้ร่วมขบวนการในคดียิงนายลิมกิมยาอดีตสสกัมพูชาต่อเนื่องและจากการตรวจสอบพยานหลักฐานโดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดบุคคลที่พานายเอกลักษณ์หลบหนีจึงขอศาลออกหมายจับผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนในฐานให้ความช่วยเหลือผู้กระทำผิดและสนับสนุนการกระทำความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน การสอบปากคำนายชาคิดยอมรับนะคะว่าเป็นคนขับรถพานายเอกลักษณ์ไปที่ชายแดนในวันที่เกิดเหตุจริงตำรวจยังเปิดเผยเพิ่มเติมด้วยว่าการตรวจสอบข้อมูลในโทรศัพท์ของนายชาคิดพบว่ามีการติดต่อกับนายเอกลักษณ์ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีซึ่งเป็นเวลาเกือบสี่ชั่วโมงก่อนเกิดเหตุ นายชาคิดรับว่ารู้จักกับนายเอกลักษณ์มาสองปีตั้งแต่สมัยที่นายเอกลักษณ์ยังรับราชการซึ่งนายชาคิดทำอาชีพขับรถรับจ้างโดยจะรับผู้โดยสารไปส่งระหว่างชายแดนเขาดินบ้านแหลมและผักกาดส่วนที่นายเอกลักษณ์ไปก่อคดีมานั้นตัวเองไม่ทราบตอนนี้นายชาคิดถูกนำตัวไปสอบสวนต่อและควบคุมตัวอยู่ที่สน.ชนะสงครามค่ะ